สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ มาพบกับผม HOT GOM นะครับ วันนี้เราก็จะมา cast เกม ช่างช่างเรือไหลซิ่งนะครับ ก็นี่ครับ ใครอยากให้ผม เอารถผม อยากให้ผมซื้อรถคันไหนก็คอมเมนต์นะครับ นี่ นี่คือคันนี้นะครับ นี่คันนี้นะครับ คันนี้นะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ คอมเมนต์เลย แล้วก็ด่านะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรถนะครับ ใครอยากให้ผมซื้อรถคันไหนนะครับ นี่เป็นด่านนะครับ นี่ครับ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ คอมเมนต์อันนี้ อันนี้เป็นด่านนี้นะครับ ครับ นี่ ผมก็จะเออเดินเลยก่อนเลยนะครับ ผมก็จะอัพ อัพสักสิบเดี๋ยวนะครับ สิบนี่ครับ แบบ อัพรอก่อนนะครับ นี่ นี่สิบอันนี้ก็สิบนะครับ นี่ครับ อยากให้ผมซื้อรถคันไหนคอมเมนต์เลยนะครับ ครับ ก็ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ครับ เอาไปเรื่อยๆนะครับ ใครอยากอยากให้ อัพเต็มนะครับ ก็อัพไปจนกว่ามันมีจำนวนครับ ครับมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ก็มาเริ่มเล่นกันเลย ครับ เล่นง่ายอยู่นะครับ ครับ นี่ครับ ครับ เอ้ยเกือบนะครับ เมื่อกี้ เออเกือบครับ เกือบแล้ว
คนรถมันเท่เนาะอุ้ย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  ตรงนี้แหละจะตาย
นี่เพลงมันมาเองเลยนะครับ เพราะว่า คนทำเขาให้เพลงมาเองเลยครับ
ไง อุ้ยอุ้ยไม่ไหว ยังไม่ตายเนาะ
ครับ เออ
เดี๋ยวก็ไม่ตาย
ผมก็จะเล่นสัก สองสามตานะครับ ผมว่าผมอัพเต็มก่อนนะครับ
โอ้คนมันฉลาดนะเอารถ
เต็มแล้ว ครับนี่ครับด่านอยากให้ผม ซื้อด่านนะครับก็เล่นกันเลยครับ อัพเต็มมันก็จะแรงนะครับ
อ้าว เอาไปตายด้วยกัน ไม่ตายเลย ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเขาดูด้วย
นี่ครับแรงจริงนะครับ อยากให้ผมซื้อรถคันไหนคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ
ตายก็ตายตาย
ช่วงน้ำพังเพลง
ตัวเล็กแต่
ครับ
ตายเลยเนาะ ทำให้ตาย
เล่นง่ายนะครับ ไม่ยาก ใครเล่นไม่เป็นก็บอทแทมเลยนะครับ
ยังไม่ตายอีก น้องมันไม่อยู่ใกล้เลย ก็สี่ขวบ ไม่ตาย ทุกอย่าง
ต้องเก็บนะครับ ตังต้องเก็บทุกสตังค์นะครับ
ครับ ครับครับ เออ
นี่ครับ
โอ้ว่าจะไม่ตายเลยตายโคตรยากอ่ะ เปลี่ยนรถเปลี่ยนเออ ซื้อได้หมดเลย เลือกจะเอารถคันไหน วันไหนซื้อ มีเงินเลย ไม่เหรอนี่ เยอะกว่าเราซื้อไม่หมดเลย เปิดเพลงฟัง
ก็ยังไม่ตายนะครับ
เพลงไหม
ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ เฮ้ย ครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ